ลืมปิดปุ่ม เฮ้ยหิวก็หิว ไม่มีอะไรจะกิน นั่งตรงนี้ก่อนดีกว่า ฉันว่าแล้วไม่มีอะไรกินจนได้ เฮ้ย เฮ้ยลาลาลา บ้านใครอะใหญ่ชะมัดเลยอะเฮ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ โอ้โหอยากได้มากเลยอะเฮ้ย ฉันอะจะเข้าไปดูแล้วกัน โอ้บ้านสวยจังเลย นี่ก็เพิ่งออกจากบ้านเพิ่งเห็นบ้านสุดสวยวู้ สวยมาก มีอะไรเหรอยะ อะไรครับ ครับแต่ผมแค่มาสำรวจบ้านเฉยๆครับ อ๋อ แต่ห้ามมาอยู่บ้านฉันนะยะ ครับ เออตก อะไรนะยะ เปล่าครับ ไม่มีอะไรครับ โอ้โหสระว่ายน้ำก็มี แถมก็อยากได้บ้านหลังนี้อีก เฮ้ยฉัน จะลงอู้ เจ็บขา หานี่ฉันก็เพิ่งลง30 เมตรเอง เฮ้ย โอ้ยบ้านนี้ก็อยากได้จังเลย งั้นไปหาคุณย่าดีกว่า ไม่ใช่สิ ไปหาคุณแม่ดีกว่า คุณย่า คุณแม่ครับ อะไรเหรอ คือผมอยากได้บ้านหลังนั้นอ่ะ เออ แม่ยังซื้อไม่ได้ลูก ถ้าแม่มีเงิน แม่แก่แล้ว
รอแม่ ต้องพูดว่ารอแม่ถูกหวยก่อนไม่ใช่
รอแม่ถูกหวยก่อนลูก ก็ได้ครับที่แม่อะลูกไปหาอะไรกินก่อนได้ไหม ก็ได้ครับแม่ จะบ้า วันนี้โทรหาก็กูลดีกว่า ฮัลโหลนาย
เฮียมึงมาไงอีกแล้ว
นายพูดแบบนี้ทำไมเนี่ย
มึงนะมันบอกแล้ว ตอนนี้กูยัง อาบดูรูปเลย
กูอยากได้บ้านหลังนั้นว่ะ
บ้านไหนวะ
บ้านสีชมพูสวยๆที่มันรวยๆอ่ะ
ที่ไหนวะ
เดี๋ยวกูพาไปดู เดี๋ยวกูเปิดกล้องนะ
โอเคมันอยู่ไหนมันอยู่หน้าบ้านกูไม่ใช่เหรอเนี่ย
เออ ก็ใช่นะดิ
เอ๊ะมึงไม่เข้ามาเนี่ย
ขี้เกียจเข้ามา
โย่
โอเคก็ได้ก็ได้เฮ้ยวางสายดีกว่าบ่นให้เข้าบ้านอยู่ได้ โอ๊ย ไปไม่ได้
เต้นก่อนแล้วโยโยโยเต้นในบ้านสนุกจังเลยวะ
ไปได้ละ จัมโบ้ ให้กูนั่งก่อนดีกว่า เล่นคอม
แบทแมนนายหายไปไหนเนี่ยทำไมไม่เห็นเข้ามาเลย
ก็ฉันนะสิ อีกไปคุยกับคุณแม่มา แล้วคุณแม่บอกว่า รอให้ถูกหวยก่อนอยากได้บ้านหลังนั้นอะ แล้วตัดหน้าไปที่ผู้หญิงเฮ้ยฉันว่าเนี่ยคงไม่มีอะไรกินซะละ หิวก็หิวอยากได้เงินเฮ้ยไปหาอะไรกินเองดีกว่า
วันนี้เท่านั้น โอ้ยก่อนวันนี้เท่านั้น
ไม่อย่าเพิ่ง
บริการ
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
นี้เท่านั้น
ใกล้ๆร้านดีกว่า
ตะโกนท่อนเยี่ยมไง
ใครเป็นกระสือแม่ของแบทแมนทีมกับพี่ตูนเป็นกระสือ
แม่กับแบทแมนเป็นกระสือ
ไม่ใช่ <laughs> โอ้ยอยากซื้อข้าวปั้นกินนะ
แม่กับแบทแมนเป็นกระสือ
ปึ๊บปึ๊บ นี่ค่ะกี่บาทคะกี่บาทคะพี่
แม่กับ แบทแมนเป็นกระสือ
อ๋อ 100 บาทจ้ะฮะ แพงจังนะคะ อ๋อจ่ายมาให้ จ่ายสิคะถ้าไม่จ่ายจะไม่ได้กินนะคะ ก็ได้ค่ะ อ่ะเอาไป
แม่ผม
ขอบคุณค่ะวันหลังมาอุดหนุนใหม่นะคะค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
เจ็บขา
เอ้ยอยากไปแล้วค่ะ
ฉันว่านะโอ๊ย ฉันอาจจะเอาไปกินบนสระ ฉันจะต้องโชว์หุ่นหน่อยนะจ๊ะจะเป็นชุดว่ายน้ำนะจ๊ะ ฉันต้องไปหาชุดใส่ก่อนนะ เอาชุดในเตียงใส่ก็ได้มาปึ๊บปึ๊บนี่แหละมันจะต้องเป็นชุดนี้เซ็กซี่ไหมล่ะ เซ็กซี่สุดๆไปเลย วันนี้ฉันจะขึ้นชั้นบนไปกินอาหารก่อนนะ ฉันจะต้องกินตรงนี้ละสิ จะกินแล้วนะ1 2โอ้ กุ้ง โอ้ย กุ้งล็อบสเตอร์น่ากินมากๆเลยอะโอ้ยอดใจไม่ไหวแล้วเนี่ยเอ้ยอร่อย แซ่บหลายกินกับน้ำจิ้มดีกว่า อร่อยมากเลย โอ๊ย อร่อยจัง กินเสร็จแล้ว ก่อนที่จะเล่นน้ำฉันจะต้องอาบน้ำฉันไม่ต้องอาบดีกว่า เพราะฉันอยากจะเล่นเป็น แซ่บ โอ๊ย ดูชมวิวไปด้วยดีกว่าบรรยากาศแบบนี้ก็สวยดีนะ แต่เนี่ย มีบนนั้นอีกด้วยกว่าจะขึ้นไปได้ เฮ้ย เล่นจนมืดแล้วไปนอนดีกว่าโอ๊ยใส่ชุดนี้นอนเถอะเธอไม่มีชุดนอน โอ๊ย ฉันนอนแล้วนะ ฉันจะต้องออกหากินสักหน่อย มาถึงแล้ว ลูกฉันจะหลับได้ไหมเนี่ย พี่กระสือ
ที่มันไป
แม่ครับ
กว่านะ
ไอ้ลูกนี่แม่เอง
นี่ไปขนาดเอง
มึงโดนแน่ไอ้ผีกระสือแม่บ้า
เอ๊ะอย่าทำเองแม่เย้ย
ผมเนี่ยจะใช้พลังของแม่ ของผม
แม่แกมาขี้
โอ้ยอย่ามายุ่ง
แม่กลัวแล้ว แม่อย่ามาขี้ไหนนะ
แม่ต้องเจอพลัง
แม่ที่มาขี้ไหนนะคนแม่ก็มาขี้ไหนนะคน
เอาไปกินนี่แน่ ที่สุดก็ตายสักทีไปดีกว่า ไปนอนดีกว่า
แม่นายนี่มันดึกเลยนะทำไมยังไม่มาหาฉันสักทีเลย
มาหาอะไรมานอนฉันมานอน
แล้วนายไม่อยู่
แล้วนายก็ไปนอนสิ
ฉันเข้าห้องน้ำ
<laughs> สมน้ำหน้า
จะโดนเมียใหญ่
อะไร นายอ่ะก็เข้าห้องน้ำไป
เมียยกประตูดิฉัน
<laughs> ฮะ
เมียยกประตูดิฉัน
นายออกมาไม่ได้นายก็นอนห้องน้ำไป
งั้น ฉันขโมยแบบไหน
เอ้ยอย่ามานอนนี่
ไหน ห้องน้ำอ่ะ
เฮ้ยนายจะมา เอาอะไร
เพราะว่าที่รักเอาไอแพดแกไปไว้ในนั้นไง
นายฮะ
ที่รักของฉันเอาไอแพดแกไปไว้ในนั้นไง ฉันจะเอาไปทิ้งเอง
อะไรเนี่ยนายอะ
เอาโยนถังขยะเนี่ย
เฮ้ย นายอะเอาโยนถังขยะเลยฉันจะมีเล่นไหมเนี่ย เออ เอาละค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ไอ้เหี้ยแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เป็นบ้าแล้วพี่หนู